ผัดไทยร้อนๆมาแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ
เส้นเล็กวันนี้เธอเอาอะไรมากินอ่ะ ฮ่าผัดไทยอีกละมีเจ็ดวันกินผัดไทยไปละห้าวัน
เธอก็โอเวอร์จริงๆเลยแลกกันไหมเราอยากกินผัดไทยฝีมือแม่เธอมากๆเลย อร่อยอร่อย แต่เดือนหน้าเราก็ต้องย้ายไปอยู่กับแม่ที่ต่างจังหวัดแล้วเราคงคิดถึงเธอคิดถึงผัดไทยแม่เธอมากแน่ๆ
อ่ะ เปลี่ยนกัน
วันนี้ขายได้น้อยกว่าทุกวัน
เราจะหาวิธีโปรโมทร้านผัดไทยคุณแม่ยังไงดีนะ อ๋อ คิดออกละ
เฮ้ยเขามึงดูอะไรกันอ่ะไปดูกันเถอะ
ขอเชิญชวนประกวดคลิปสั้น หัวข้อ ของกินบ้านฉัน ในจานบ้านเธอ เงินรางวัล โห สามพันบาท
อุปกรณ์ถ่ายแล้วก็มีแล้วแต่คิดยังไงก็คิดไม่ออกว่าจะทำเรื่องอะไรดี
โอ้ยหัวจะปวด กินข้าวบ้านเรากัน
ไป สวัสดีครับแม่จัน
สวัสดีจ้าลูก
แม่เหนื่อยไหม วันนี้พอขายดีหรือเปล่า
ก็ขายได้เรื่อยๆอ่ะเศรษฐกิจแบบเนี้ย มากลับมาเหนื่อยๆนั่งนั่งนั่ง อ่าผัดไทยร้อนๆลูก
อ๋อใช่ ผัดไทยวังทอง
เดี๋ยวเราจะเริ่มถ่ายกันเลยนะครับคุณแม่
แม่ต้องเก่งนะแม่ ทำเหมือนที่แม่ขายเลย
สามสองหนึ่ง action
ผัดไทยวังทองเอกลักษณ์คือความหอมและความกลมกล่อมของตัวผัดไทย จุดเด่นของผัดไทยวังทองก็คือน้ำปรุงผัดไทยเราจะนำเครื่องปรุงต่างๆมาผสมผสานให้เข้ากันแค่มีน้ำผัดไทยไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนก็สามารถทำผัดไทยได้อร่อยเหมือนแม่แน่นอน
สำหรับคลิปวิดีโอที่ชนะได้รับรางวัล สามพัน บาทได้แก่ คลิป ผัดไทย Forever ค่ะ
น้ำปรุงผัดไทยวังทองนะคุณแม่เจ้าเก่าเจ้าเดิม ขวดละ สามสิบห้า บาท หนึ่งขวดสามารถปรุงได้สองจาน เพียงแค่นี้ผัดไทยวังทองแสนอร่อย ก็สามารถไปอยู่ในจานบ้านคุณได้แล้ว สนใจจิ้มตะกร้าได้เลยนะคะ วันนี้วันสุดท้ายแล้วสินะ เรามีของจะให้ แค่นี้ก็เหมือนย้ายผัดไทยบ้านเราไปบ้านเธอทุกวันแล้ว
เราจะไม่ลืมเธอแน่นอน
สัญญานะ
แล้วเราจะไม่ลืมผัดไทยวังทองด้วย สวัสดีเส้นเล็ก นี่เพื่อนใหม่เราเอง วันนี้เราจะมาทำผัดไทยกันเลยนะครับ ใส่เลย
หอมอร่อยเหมือนยกผัดไทยวังทองมาไว้ที่บ้านเลยครับ